สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับผมนายหินนะครับ กับ Channel หินอินเกมครับผม วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends ครับผม ก็วันนี้นะฮะก็จะมา ทำกิจกรรมครับ มุ่งหน้า สู่แกรนด์มาสเตอร์ครับผมนะก็เป็นกิจกรรมของผมเองนะครับ วันนี้ก็มีน้อง THMasterBeam นะครับ มาเป็น แขกรับเชิญครับผม ไม่รู้จะชวนกันมาเจ็บหรือว่าจะชวนกันไปชนะกันนะฮะก็พยายามจะให้ชนะแล้วครับผม ก็เรียบร้อยครับ เลือกตัวก่อนเลยครับวันนี้เราก็จะเล่นยูโรราครับผมยูโรรา <laughs> ก็ เป็นยูโรราสายแทงครับผมนะฮะก็ ไป set item มาครับนี่ครับเป็น item ที่แบบ ถึกทน นะฮะ เน้นทนครับผม สาย ถึกทนชนอย่างเดียวนะฮะ ก็ช็อต มี skill ที่แรงอยู่แล้วนะครับ ก็เลย จะ เอาเพิ่มความอดทนของร่างกายครับผม นะฮะก็ มาดูกันครับว่า คลิปนี้นะฮะมุ่งหน้าสู่แกนไลน์นี่ มุ่งหน้าสู่แกรนด์มาสเตอร์สิครับไม่ใช่แกนไลน์แหม นะฮะจะเป็นยังไงครับผม ก็วันนี้นะฮะเล่นไปขึ้นไป rank แกรนด์มาสเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็แพ้รัวๆครับตกลงมานะฮะก็ต้องมาเริ่มสะสมกันใหม่ครับ ก็คือเล่นแล้วไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะ ก็นั่นแหละครับ ทำไมไม่อัดคลิปนะฮะ ก็ วันนี้นะก็จะมาเล่นเป็นยูโดราครับผม ก็ จะไป เล่น มาตรฐานครับผม นะฮะ ก็อัพมาเป็น skill 1นะครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์นะฮะ เป็น skill เดียวกับที่ปิกาจูใช้นะครับ ก็ทำ damage นะฮะ ได้ตั้ง 400 ครับผม ก็ถือว่าโหดนะฮะ ก็นี่ครับ ก็ตีกันไปครับ เรา ครับก็ นั่นแหละฮะ ให้เขาไปครับ เลนกลาง เราก็มาอยู่เลน ปกติของเรานะฮะ
We still have a score.
ฝั่งนู้นยัง เอารูนไม่เสร็จนะฮะ มาแล้วครับ เอาเสร็จก็โผล่มาเลยครับโผล่มาก็เตะบอลอัดหน้าเราก่อนเลยนะฮะแหมนิสัยนะครับ ก็ดูกันครับ
Let's see who has the last laugh.
เอาละครับ เลือดหยดแรกครับ
Would you like to have a drink with me?
เป็นทีมเรานะที่โดน first blood ไปนะครับ ก็ ทางด้านนู้นก็กดดันน่าดูครับ
We still have a score to settle. Would you like to have a drink with me?
กะฆ่าเลยนะครับเปิด ulti ใส่เราเลยนะฮะ ว้ายเกือบโดนนะ
Let's see who has the last laugh.
ก็ไม่รอช้าครับผมวาร์ปแม่งเลยครับ ก็ ทางด้าน อาลูก้านะครับก็เกือบนะฮะเกือบถ้าไม่ติดเกือบนี้น่าจะได้ค่าครับผม แต่รู้สึกว่าจะหิวนะฮะ จะโดนหรือเปล่ายุนเจ้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับนั่นนะครับ ก็ ต้องไปกินข้าวก่อนนะครับถ้าหิวมากๆนี่อันตรายนะครับถึงชีวิตเลยครับ นะฮะถ้าเราอิ่มอยู่เราก็จะไม่อันตรายนะครับถ้าเราหิวอยู่นี้เราก็จะอันตรายมากครับผม ช็อตครับผม ก็นั่นนะฮะเขามาแก๊งครับ ก็ถือว่า
Would you like to have a drink with me?
เขาเล่นโอ เคเลยนะครับมีการกงการแก๊งนะฮะ ของเรานี่ ยืนดูอยู่ครับ จะแก๊งยังไงดีนะฮะ
We still have a score to settle.
นี่ครับ อาลูกาดนะฮะก็มาแก๊งครับสำเร็จครับผม ก็ จัดไปไฟชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ ก็ให้เขาเข้าไปแอบครับเราออกมายืนล่อหน้าล่อตานะครับ ทำตัวให้น่ากินเข้าไว้ครับ นะทำตัวหน้าเด้าครับเดี๋ยวก็โดนเด้าเองครับสตันไปแล้วเพื่อน โอ้โหอาลูกาดไม่ ใจไม่ได้ครับ อ้าวทีนี้คุณเดินเข้าไปป้อมตีคุณอยู่กับเรา
Let's see who has the last laugh.
มาเลยเพื่อนเดี๋ยวผมแทงป้อมให้ใช่หรือเปล่า มันใช่หน้าที่ผมไหมเนี่ย
Would you like to have a drink with me?
แล้วเอง skill ไปไหนโถไอบีมนะฮะ <laughs> ก็น้องบีมครับ ulti มา ช่วยเราตี creep นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ
Would you like to have a drink with me?
นี่ครับผม เขานึกว่าเราไปแล้วนะครับ ก็ทางด้าน แฟนนีเรานะฮะก็ยังทำสกอร์ต่อเนื่องครับผม แต่ไม่ใช่สกอร์ฆ่านะครับ เป็นสกอร์การตายนะฮะ ตอนนี้เราก็ ฆ่าได้1ตัวครับ ก็มาการป้อมกันนะ
Would you like to have a drink with me?
คือการดึงดันบุกเข้าไปนะครับก็ไม่น่าจะเป็นผลดีครับ ก็เขาก็ตั้งรับกัน5ตัวเลยนะครับเราเข้าไปนี้ก็อันตรายครับ
Still have a score to settle.
ฉะนั้นเราก็ ถอยมาดันคีปออกจากเลนเราให้ได้ไกลที่สุดครับ แต่ก็ต้องระวังนะฮะนะครับแพนนี้ เกือบไปครับ ทางด้านน้องบีมโดนแล้วครับ เรียบร้อยครับทุดงครับโดนแบบนี้ ไปครับไปกันทั่วเลยครับ นั่นนะครับ ก็ ตายหมดนะฮะ ยกเว้นเราครับเพราะเราไม่ไปยุ่งครับเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งครับริวไปเอาป้อมครับ ก็คือป้อมมันแตกไปแล้วนะครับจริงๆเราไม่ควรไปดึงไปยื้อหน้า บ้านสองเขานะครับเพราะว่ามันไกลต่อ การกลับบ้านแล้วก็ มันใกล้บ้านเขาครับเขามาสามารถมาเติมได้ตลอดนะฮะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำครับ
Would you like to have a drink with me?
นี่ครับสิ่งที่ควรทำก็คือดักเก็บนะฮะ นะใครหลงใครแหลมนะฮะ
Still.
เอ้า แล้วจะแฟดเข้าไปทำไมครับนั่นนะฮะ ไม่ มันไม่น่าครับไม่น่าตายนะฮะช็อตนี้ อ้าว ตีอะไรกันครับ เขาเดินไปไหนแล้วครับนู่นครับ ก็แฟนนีครับตีป้อมครับแฟนนีตีป้อมนะฮะ นี่ฮะแล้วก็โดดหนีครับ ตอนนี้นะสกอร์ก็ผมฆ่าได้2ตัวนะครับตาย1ครับ assist 5ครับ แฟนนี้ก็ตาย3ตัวแล้วนะฮะส่วนน้องบีม
Let's see who has the last laugh.
นี่ ฆ่าไปได้1ตัวครับตาย2ครับ assist 2ครับผม ก็ช็อตเมื่อกี้นี้นี่ตายแบบ แถวบ้านเรียกตายควายนะฮะ เฮ้ย น่ะเขาทำเอาครับ อะไรครับไปยืน ดึงเชือก
Still have a score to settle.
หน้าบ้านเขาเดี๋ยวก็โดนป้อมยิงตายนะฮะ ก็ คนที่เล่นเฟนนีเนี่ยต้อง ค่อนข้างมีความผิวนะฮะ โอ้โหงานเข้าครับงานเข้าครับป้อมช่วยด้วย ป้อมช่วยด้วย นะ
Still have a score to settle.
ช็อตนี้นะครับ แฟดก็ไม่มีครับ ร้องหาป้อมเลยครับ ร้องไห้หาป้อมเราหรือนะครับ
Let's see who has the last laugh.
ก็ ธรรมดาครับ เป็น ฮีโร่ ที่ damage แรงนะฮะก็ต้องแลกกับร่างกายที่บอบบางนะครับผม แต่เราจะไม่เล่นยูดอร่าสายบอบบางครับเราจะเล่นยูดอร่าสายถึกครับ ก็ตอนนี้เลือดก็ อ้าวดูตรงไหนวะ <laughs> ก็นั่นแหละครับอ๋อนี่ครับผมเลือดก็ 4,000 แล้วนะครับ
Would you like to have a drink with me?
ถือว่า เยอะจริงๆครับ ตอนนี้ครับเล่นบน ยังไงครับเพื่อน เอาไหม ถ้านายเอาเราก็เอาอะ ก็คือตอนนี้ damage นี้ก็
Let's see who has the last laugh.
skill 1นี้600เลยนะครับ นั่นนะครับช่วยกันลุมนะฮะ
Still have a score to settle.
อุ๊ย ซื้อ item ผิดครับไปซื้อ item เพิ่มเลือดนะฮะเอาละครับ ไม่เป็นไรครับ item เพิ่มเลือดก็ได้ครับไม่ต้องเอา damage เยอะมากครับขอถึกไว้ก่อนครับนี่ครับ โชว์ถึกนะชนป้อมไป1กระเบื้องครับ นี่ครับช็อตอย่างเดียวเลยครับ
We still have a score to settle.
แน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามาเข้ามาแล้วเราจะถอยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะบวกนะ ถ้านายเข้ามาเราก็จะถอยนะ ตอนนี้ไม่ไปดีกว่าครับ นั่นนะถ้าไปน่าจะแห้งครับ ก็จริงๆรู้ว่ามันอันตรายก็ไม่ควรไปนะครับนี่ก็ไม่ น่าจะต้องถอยแล้วครับ ยื้อไว้แถวหน้า ซุ่มไหมครับ เอาครับยุนเจ้าแหลมครับ จังหวะนี้ อย่าเสียงดังนะเพื่อน เอาเพื่อน skill มานี่ ยอมเจ็บคนเดียว นี่ครับ โชว์ถึกนะฮะยอมเจ็บคนเดียวครับรับวิ่งรับ skill เลยฮะ แหมเขา มีวิ่งไวครับ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ นะ นี่ขนาดเล่นสายถึกนะครับ โอ้โห
Would you like to have a drink?
ถอยดีกว่าครับก็บอกน้องบีมก่อนครับเดี๋ยวน้องบีมจะแหลมเข้าไปโดนคนเดียวนะอันตรายครับผม ก็ตอนนี้ สกอร์ก็14-14ครับผม ทีมผมก็ได้เปรียบป้อมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ เกมนี้ครับ
Let's see who has the last laugh.
ป้อมไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่ฮะถ้าโดน เราก็ไล่ไปก่อนครับ ป้อมเรายิ่งเลือดน้อยๆอยู่นะฮะก็พยายามไม่ให้เขา เข้ามาใกล้ครับ
Would you like to have a drink with me?
ไม่มีครับเขาวาร์ปเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ น้องบีมจะโดนแล้วจังหวะนี้ครับยังไงครับ น้องบีมโดน skill มาพุ่งเข้าป่ามาครับ โอ้โห มึงเกรงใจป้อมกูมั่งไหมเนี่ย
We still have a score to settle.
โอ้โหไม่เกรงใจป้อมกูกันเลยนะฮะ ก็ ถ้ามีคำหยาบคายอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นานๆนะฮะ จะหลุดสัญชาตญาณ ดิบครับนี่คือสัญชาตญาณดิบของคนนะฮะ
Would you like to have a drink?
ก็ต้องมีกันบ้างครับใครจะพูดจาไพเราะเพราะพริ้งตลอดเวลานะครับก็ไม่มีหรอกครับผม โอ้ไอ้นี่ก็เตะบอลอัดกูจัง สักกระเบื้องได้ไหม
We still have a score to settle.
เป็นงานครับผม นะฮะ นี่ไง เปรี้ยวเหรอ นะฮะ นี่เล่นสายถึกครับผม ไม่ใช่ ที่จะมาเล่นอ่อนแอนะครับเราไม่อ่อนแอครับ แข่งเป๊กแข่งเป๊กครับผม
Let's see who has the last laugh.
ยืนแทง ให้เพื่อนได้ครึ่งวันนะครับนี่อะไรจะถึกขนาดนั้นนะฮะ ก็ จังหวะนี้ฮะ
We still have a score to settle.
จังหวะซุ้ม โป่งเลยครับ คีบดันๆงี้เราดันล่างไหมเพื่อน
Let's see who has the last laugh.
วายกูไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว อย่าเข้า มา
Would you like to have a drink?
อย่าเข้ามา โอ้โห ก็เพื่อนนะฮะเขาบวกกันตี หลอดอยู่ครับ เขาก็ซัดกันนัวเลยนะฮะ เพื่อนไม่เห็นครับเพิ่งเห็นครับตีหลอดกันอยู่นะไม่ว่างครับ ก็ นั่นนะฮะตายไปครับ ตัวที่2นะครับ ก็ทีมเราก็ได้ขึ้นบ้านนะครับเอาครับโดนหลอยหลังยังไงเปิดอันติไป ยังช็อตนี้ นะครับ บ้านแตกครับอย่างนี้ ไม่ดูบ้านกันเลยนะครับ ยุนจาวนี่มา เหล่าป้อมรัวๆครับเรียบร้อยครับ ป้อมแตกไปนะ ฮะ
Let's see who has the last laugh.
ก็ ทีมเราน่าจะรวมตัวได้แล้วครับ
We still have a score to settle.
ก็คือถ้าขืนรอไปมากกว่านี้นี่ ไม่ใช่แค่ไอเทมฝั่งเขาครับ บ้านเราก็จะหายหมดนะฮะ
Would you like to have a drink with me? Let's see who has the last laugh.
โอ้โห ช็อตนี้ตายหมดครับผม บ้าเหรอ ยอมทำไมอ่ะ เข้าไม่ถูกจังหวะกันเองนะฮะจังหวะนี้เข้าผิดครับ ป้อมน่าจะแตกอะครับ นี่ครับผมบอกแล้วครับป้อมไม่จำเป็นนะเกมนี้ พลาดจังหวะเดี๋ยวนี้ถึงขั้นแพ้เลยครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ เกมนี้นะฮะก็ แต้มลดไป 1 ดาวครับผม ก็จบไปนะครับด้วยสกอร์ 20-24 ครับผมก็ฆ่าได้ 4 ตัวนะครับ ตาย 3 ครับ assist 12 นะครับ ส่วนน้องมาสเตอร์บีมนะก็ฆ่าได้ 1 ตัวครับ ตาย 6 นะครับ assist 7 ครับผม ส่วน ทางด้านเพนนีนะครับ ก็ฆ่า 2 ครับ ตาย 6 ครับ assist 1 นะฮะ ส่วนบามอนก็ฆ่าได้ 5 ตัวครับ ตาย 2 assist 4 ครับ ส่วนอาลูกาสนะครับ ก็ฆ่าได้ 8 ตัวครับ ตาย 7 นะฮะ assist 7 ก็ถือว่า ตายเยอะกันไปครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
I was walking with the ghost.